สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ข้อความดีๆจากอุทาหรณ์จากคำสอนของพระคริสต์มาแล้วนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในบทที่ สิบสาม ค่ะ คำอุปมาเรื่องพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้หรือ จะเป็นตอนที่ หก แล้วนะคะ ก็ขอเชิญรับฟังเลยค่ะ ในขณะที่โลกกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความชั่วร้าย อย่าให้ผู้ใดคอยปลอบใจตัวเองว่าเราจะไม่พบกับความทุกข์ยาก แต่ความทุกข์ยากเหล่านี้แหละที่จะนำเราเข้าไปอยู่เบื้องพระที่นั่งของพระผู้สูงสุด เราแสวงหาคำปรึกษาจากพระองค์ผู้กอบด้วยพระปัญญาอันไม่มีขอบเขตจำกัดได้ พระยาเวห์ตรัสว่า จงร้องทูลเราในวันยากลำบาก ในสดุดีบทที่ ห้าสิบ ข้อ สิบห้า พระองค์ทรงเชื้อเชิญเราให้ทูลต่อพระองค์ในเรื่องความทุกข์ยากสับสน สิ่งที่จำเป็นและความต้องการของเราที่จะให้พระองค์ช่วยเรา พระองค์ตรัสสั่งให้ขมักเขม้นอธิษฐาน ในทันทีที่ความยากลำบากเกิดขึ้น เราจะต้องเสนอคำอ้อนวอนที่จริงใจและร้อนรนต่อพระองค์ ด้วยคำอธิษฐานที่เร่งด่วน เราแสดงออกให้เห็นถึงการไว้วางใจอย่างมั่นคงของเราที่มีต่อพระเจ้า ความรู้สึกถึงความต้องการของเราจะนำเราไปสู่การอธิษฐานด้วยความจริงใจ และพระบิดาผู้สถิตบนสวรรค์จะทรงตอบสนองต่อการวิงวอนของเรา บ่อยครั้งผู้ที่ตกลงสู่ความทุกข์ยากจากการตำหนิติเตียนหรือกดขี่ข่มเหงเพราะความเชื่อ ถูกทดลองให้คิดเอาเองว่าพระเจ้าละทิ้งพวกเขาเสียแล้ว ในสายตาของมนุษย์ คนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มน้อย จากรูปการภายนอกแล้ว ศัตรูของพวกเขาได้รับชัยชนะ แต่อย่าให้พวกเขาคิดผิดเช่นนี้ พระองค์ผู้ทรงทนทุกข์เพื่อทุกคน และเป็นผู้ทรงแบกความโศกเศร้าและความทุกข์ยาก ไม่ทรงทอดทิ้งพวกเขาเลย บุตรทั้งหลายของพระเจ้าไม่ได้ถูกทอดทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวโดยไม่มีสิ่งปกป้อง คำอธิษฐานทำให้พระกรของพระผู้ทรงฤทธานุภาพอันไม่จำกัดเคลื่อนไหวเพื่อคุ้มครอง หากเรามอบถวายชีวิตเพื่อรับใช้พระองค์ เราจะไม่ตกอยู่ในสภาพที่พระเจ้าไม่ได้ทรงจัดเตรียมให้ ไม่ว่าสภาพการของเราจะเป็นอย่างไร เรามีพระผู้ทรงนำทางเรา ไม่ว่าความกังวลของเราจะเป็นเช่นไร เรามีพระผู้ทรงปรึกษาที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าความโศกเศร้า ความเสียใจ ความเหงาของเราจะเป็นเช่นไร เรามีพระผู้ทรงเป็นสหายที่เห็นใจ แม้ในความรู้เท่าไม่ถึงการ เราทำผิดไป พระคริสต์ไม่ทรงละทิ้งเรา เราจะได้ยินพระสุรเสียงอันใสและชัดเจนตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อ หก ท่านจะช่วยกู้คนขัดสนผู้ทูลขอความช่วยเหลือ ช่วยกู้คนยากจน และคนที่ไร้ผู้อุปถัมภ์ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบสอง ข้อ สิบสอง พระยาเวห์ทรงประกาศว่า พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ที่เข้ามาใกล้พระองค์ ผู้ที่รับใช้พระองค์อย่างสัตย์ซื่อ พระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เพราะเขาวางใจในพระองค์ ในอิสยาห์บทที่ ยี่สิบหก ข้อ สาม พระกรของพระผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดทรงยื่นออกเพื่อนำเราก้าวต่อไปเรื่อยๆ พระยาเวห์ตรัสว่าจงเดินขึ้นหน้าไป เราจะส่งความช่วยเหลือมาให้เจ้า การที่เจ้าขอและได้นั้น ก็เพื่อที่นามเราจะได้รับเกียรติยศ เราจะได้รับเกียรติต่อหน้าผู้ที่คอยจ้องในความล้มเหลวของเจ้า พวกเขาจะเห็นถ้อยคำของเรา รับชัยชนะอย่างมีสง่าราศี ทุกสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อก็จะได้ เป็นพระสัญญาในมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสอง แล้วติดตามฟังตอนต่อไปได้ใหม่นะคะ ในคราวหน้าขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ